สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ วันนี้ได้พระมา ให้พี่ๆได้แบ่งปันกันนะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหน สนใจพระองค์ไหนก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับผม ดูพระองค์แรกเลยครับ พระองค์แรกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำครับ วัดชีปะขาวนะครับ หลวงพ่ออ่ำวัดชีปะขาว เป็นเหรียญหล่อเก่าครับนี่ฮะเหรียญหล่อเก่า โอ้เก่ามากครับ นี่ฮะหลวงพ่ออ่ำวัดชีปะขาวครับ เป็น เหรียญหล่อยุคเก่าเลยนะครับ ดูคราบความเก่า นี่ครับ นี่ครับ รายการแรกนะครับ เปิดหัวเลยครับ หลวงพ่ออ่ำวัดชีปะขาวครับ นี่ฮะเอา เอาสี่ร้อยครับ หลวงพ่ออ่ำนะครับโอ้โหเก่ามาก แล้วเนื้อเขาสวยจริงๆนะฮะนี่เก่าจริง รายการแรกครับสี่ร้อยบาทหลวงพ่ออ่ำวัดชีปะขาว รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะฮะสมเด็จสมเด็จเก่า สมเด็จเก่านะฮะ รายการที่สอง นี่ครับ นี่ฮะ เนื้อจนแบบอือหือ แห้งแก๊กเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอ้โห สมเด็จเก่าครับนี่ฮะรายการที่สองครับสามร้อยบาทครับสมเด็จเก่าสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สาม นี่เป็นพระ พิมพ์อุ้มบาทนะครับพระประจำวันนะครับผม นี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างเก่าตรงนี้มีร่องรอยการ กระทอกไปนะครับแต่เห็นมวลสารอยู่นะครับนี่ฮะแล้วเนื้อหาเขาเก่ามากครับ นี่ฮะโอ้เนื้อสุดๆนะครับ นี่ครับ เป็นพระประจำวันครับนี่ฮะ นี่ครับพระประจำวัน โอ้สุดๆครับ นี่ฮะพระประจำวันเอาสามร้อยบาทครับรายการที่สามนะครับ สามร้อยบาท นี่นะครับพระประจำวันนะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สี่ครับเป็นพระสมเด็จอันนี้พิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับพิมพ์ดูนะครับ โอ้พิมพ์นี้สวยเดิม สวยงามนี่ฮะ นี่นะครับ เนื้อเขาจะโอ้โหสวยจริงๆนี่ครับธรรมชาติด้านหลังนะครับลองดูนะครับ นี่ฮะ นี่คือพระสมเด็จรายการที่สี่ครับสามร้อยบาทครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม รายการที่ห้านี่ครับเป็นพระสมเด็จ อันนี้ไม่ทราบพระเกจินะครับพี่ๆอันใดทราบครับแต่เนื้อเขาเก่าจริง เก่าแบบโอ้โห ถึงยุคนะครับ ทราบพระเกจิทราบที่จัดไปนะครับดูความเก่านะครับโอ้ย นี่ฮะ เก่าแบบ จี๊ดอะจี๊ดนะครับนี่ฮะเนื้อเขา อู้ไม่ธรรมดาครับพระองค์นี้เก่าจริง รู้ที่ทราบที่จัดไปครับเอาสามร้อยบาทครับรายการที่ห้านะครับพระ เนื้อหาเก่าไม่ทราบที่นี่ฮะสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ ที่หกครับอันนี้อันนี้เป็นพระกุวัดขุนอินประมูลนะครับนี่ฮะ นี่ครับวัดขุนอินประมูลเป็นพระสมเด็จนี่ฮะเก่าจริงครับ พระสมเด็จวัดขุนอินประมูลนะครับลองเสิร์ชหาข้อมูลดูนะครับนี่ นี่คราบเก่าคราบเดิมนี่ครับ นี่ครับเอกลักษณ์เขาคือฐานเขาจะมีเนี่ย มีหมอนรองตรงฐานนี้ครับสองข้างครับนี่ข้างนึงครับ แล้วเนื้อครับเนื้อเขาแกร่งหนึกนุ่มครับ เป็นพระสมเด็จวัดขุนอินประมูลครับเนี่ยลองเสิร์ชหาข้อมูลดูนะครับ พระน่าจะเล่นหากันอยู่นะครับนี่ครับ สามร้อยบาทครับรายการที่หกนะครับสมเด็จวัดขุนอินประมูลนะครับ รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ด อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะลงกุวัดโพเกียบนะครับ เป็นพิมพ์ เจ็ดชั้นนะครับวัดโพเกียบ พระองค์นี้จะลงกุ นะฮะ จะมีคาบกุให้นะครับนี่ครับ คาบกุ แล้วเนื้อเขาสวยมากครับนี่คาบกุนะครับ วัดโพเกลียบนะครับ จังหวัดอ่างทองครับนี่ฮะคาบน้ำตาลน้ำตาลนี่คือคาบกุของเขาครับ นี่ครับพระลงกุมานะครับวัดโพเกียบ นี่ครับผม นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นนี่คราบน้ำตาลน้ำตาล คือคราบกุครับนี่ครับ นี่ครับเป็นพระที่น่าเก็บสะสมนะครับ ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับรายการที่เจ็ดวัดโพเกียบ สามร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่ แปดครับอันนี้เป็นพระสันครับพระสัน พระสันหลวงพ่อกวยครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเห็นร่องรอยนี่ครับการกดของ นิ้วมือครับ เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดิน ดินละเอียดเลยนะครับนี่ครับ โอ้แล้วดินเก่ามากเนี่ยมีเส้นเห็นไหมครับ นี่ครับ สวยครับพระสันนะครับพระสันเนี่ยฮะ สวยมาก พระสันเอาเอาเอาสามร้อยแล้วกันครับพระสันหลวงพ่อกลวยนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ ที่เก้าครับอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ พี่ในดูแล้วชอบนะครับดูแล้วแบบ อชอบ ค้นหาหรือ นี่ฮะ โทรมาปิดโทรมาสอบถามกันเลยนะครับผมขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะ นี่คือรายการที่เก้านะครับพระสมเด็จ เนื้อหาตุบตับนี่ครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับเอาสามร้อยจัดไปครับนี่ฮะ พระสมเด็จสามร้อยบาทครับรายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่ ใต้ฐานเขียนว่าพศส พันห้าร้อยสิบสาม ครับ นี่ฮะ นี่เป็นพระเกจินี่ครับดูตัวตัดดูด้านหลังจะเป็นยันนะครับ พระองค์นี้น่าจะปีสิบสามนี่โอ้โหเก่า ก็ถือว่าเก่านะครับนี่ครับ โอ้แบบ นี่ครับสองพัน ห้าร้อยสิบสามนะครับ เก่าจริง เป็นพระเกจิครับแล้วเนื้อเขาโอ้โหมวลสารเขา นี่ฮะ เป็นพระที่น่าค้นหาครับ นี่ครับ ด้านหลังจะมีร่องรอยการติดกาว ครับผม นี่ฮะในการที่สิบครับสามร้อยบาทครับวันนี้สามร้อยบาทเท่านั้น ต่อไปรายการที่ สิบเอ็ดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นวัดขุนอินทร์ประมูลนะครับผมนี่ฮะ เนื้อตุ๊บตับเลยครับเนื้อเก่ามากวัดขุนอินทร์ประมูลวันนี้ได้มาสององค์นะครับ นี่ฮะดูเนื้อเขานะครับ โหเนื้อนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ฮะเอกลักษณ์ก็คือ นี่ฮะมีหมอนรองฐานอยู่ตรงนี้ครับนี่ อันนี้คือของวัดขุนอินทร์ประมูลนะครับ ดูนะครับเนื้อหาเขาอันนี้โหแก่มวลสารครับ นี่ฮะ แกร่งหนึกนุ่มแก่มวลสาร โอ้ สุดครับ ลองหาข้อมูลดูนะครับวัดขุนอินทร์ประมูลรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เอาสามร้อยบาทครับเอาสามร้อยจัดไปครับสามร้อยบาท รายการที่สิบสองนะครับผมอันนี้เป็นพระนาคปกอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงครับ ผงผสมว่านแน่นอนครับนี่ยันเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้พระสมเด็จนาคปกนะครับ นี่นะฮะไม่ทราบที่นะครับเนื้อหาเขาค่อนข้างเก่านะฮะนี่ครับ ดูนะครับ โอ้ ด้านข้างนะครับอุ้ยยันอย่างนี้ นี่ไม่ทราบที่จริงๆนะครับพี่ๆใดทราบที่นะครับจัดไปครับสามร้อยบาทครับรายการที่สองครับสมเด็จนาคปกครับนี่ฮะดูง่ายสบายตา นี่ครับ ลองค้นหาข้อมูลดูนะครับสมเด็จนาคปก ต่อไปรายการที่สิบสามครับอันนี้มาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะเป็นเหรียญหล่อครับมาในกล่องนี้นะครับไม่ทราบที่นะครับ น่าจะ นี่ฮะ เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ ดูนะครับไม่ทราบที่ครับพี่ๆใดทราบที่ครับอันนี้น่าจะชุบทองมาครับนี่ครับ นี่ตะเข็บครับตะเข็บเห็นไหมครับ เหรียญหล่อมีตะเข็บ แล้วผ้าเขาชุบทองมาครับโอ้โห เหลืองอร่ามทั้งองค์เลยครับ นี่ฮะ พระชุบทองครับอันนี้เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับเนี่ยทราบที่จัดไปนะครับนี่ฮะ เอาเอาสามร้อยครับนี่ครับ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ปีหนึ่งสามนะครับ ครับใส่กรอบไว้เลยครับ รายการที่สิบสามนะครับเหรียญหล่อไม่ทราบที่ ต่อไปนะครับ นี่ดีกว่าครับรายการสิบสี่พระสมเด็จนี่ฮะสมเด็จ สมเด็จไม่ทราบที่ครับเนื้อเขาจะ แบบ นี่ฮะดูเนื้อเขานะครับเนื้อพระ นะครับ เนื้อเขาจะแบบแก่มวลสารนะครับ นี่ โอ้โห ไม่ทราบที่จริงๆนะครับ เอาสามร้อยครับรายการที่สิบสี่ สมเด็จไม่ทราบที่ครับสามร้อยบาทเอาจัดไปครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปรายการที่สิบ ห้าครับ นี่ก็เป็นสมเด็จไม่ทราบที่เหมือนกันครับนี่ฮะน่าจะเป็น ฐานแซมเปล่าไม่แน่ใจครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จที่ เนื้อหาโห นุ่มมวลสารเลยครับ นี่ฮะ หนึกนุ่มเลยนะครับ อือหือ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ สวยจริงๆครับนี่ฮะ พระมวลสารสวยด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ อืมสุดๆครับพระองค์นี้ เดี๋ยวเอาไม่ทราบที่ครับรายการที่สิบห้านะครับสมเด็จอ่ะ นี่ครับ จัดไปครับเอาสามร้อยครับผม รายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหกครับรายการที่หกอันนี้เป็น สมเด็จ น่าจะเป็น เจ็ดชั้นวัดเกตนะครับนี่ครับ ด้านหลังครับเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ครับด้านข้างนะครับ ด้านหน้าครับโหเนื้อแกร่งมาก นี่เนื้อแกร่งนะครับ นี่ไหมครับเนื้อแกร่ง เนื้อแก่แบบน้ำมันน้ำมันครับนี่ครับ โอ้โหดู นี่ครับ นี่คือฐานครับฐานองค์พระเห็นไหมครับ เนื้อแบบแก่น้ำมันน้ำมันเลย นี่นะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ แก่งแก่น้ำมันนี่ครับ สิบหกนะครับสามร้อยบาทครับพระสมเด็จ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สิบเจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่ อะไรนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทัด ภูริทัตโตครับ ปู่ทัดอันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อเงินเปล่าไม่แน่ใจ เป็นเนื้อเงินครับนี่ครับ หลวงปู่แก้วหลวงปู่มากรุ่นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นพระอะไรฮะ วัด วัดอะไรเนี่ย วัดสลางครับ วัดสดาง นี่ฮะอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยาครับ นี่ครับรุ่น เอาเป็นว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่ทัด ภูริทัตโตนะครับ นี่ฮะเนื้อเงินพระเขาเลี่ยมใช้มาครับแกะ แกะออกจากเลี่ยมครับนี่อยู่อย่างนี้ครับ น่าจะเลี่ยมทองหรือเลี่ยมเงินครับเอาสามร้อยบาทครับเอาเนี่ยพระเหรียญหลวงปู่ทัดนี่ครับลองหาข้อมูลนะครับ ดูเป็นเนื้อเงินนะครับ หรือชุบก็ไม่รู้ มันหนักๆครับผม รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จอ่ะไม่ทราบที่เหมือนกัน เนื้อหาเก่านี่ครับเนี่ยมวลสารแก่มวลสารเก่าๆนี่ครับ เอาครับเนื้อย่นๆนี่ฮะโอ้โหปันหนังช้างเลยครับนี่ฮะ เก่าย่นหดเป็นธรรมชาติ มวลสาร โอ้สุดครับรายการที่แปดครับ นี่นะฮะ เอาสามร้อยครับผมสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับสิบเก้า สิบเก้านี้เอาเป็นนี่ฮะ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงฮะนี่ เนื้อดินครับเนื้อดินอันนี้เนื้อดินนะฮะ ใช้ดูนะครับนี่ฮะดิน เนื้อหาเขาแบบโหนี่ความเก่าเลยนะฮะนี่ฮะ ขี้หยักใยเต็มองค์พระครับนี่ฮะไม่ได้ปัดได้แต่งนะครับ เป็นหลวงโตเนื้อดินนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นรอยยุบรอยป่านะฮะ รอยยุบ เห็นไหมครับ สวยงามครับ นี่ฮะ การที่เก้าครับเอาเอาสามร้อยครับจัดไปครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบครับยี่สิบอันนี้มี นี่ฮะ มีพระรอดอยู่สององค์นะครับนี่ครับ สององค์ผมไม่ทราบที่นะครับได้มาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะดูนะครับ อีกองค์เนื้อขาวครับมีเส้นยุบเส้นแตกฮะ ค่อนข้างแบบ น่าจะใช้ผ่านการใช้มาครับ อีกองค์มีดินครับนี่ฮะมีเส้น ธรรมชาติครับ นี่ครับพระรอดสององค์นะครับนี่ครับ พระรอดดูด้านหลังนะครับทีนี้ด้านหลังนี่ฮะ ด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบพระรอดสององค์นะครับนี่ครับ เอาเอาคู่นี้เอาสามร้อยครับพระรอดคู่นี้สามร้อยไม่ทราบที่ รายการที่ยี่สิบสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับอ่ะอันนี้ น่าจะเป็นพระคงครับ พระคง พระคง นี่ฮะ ด้านหลังนะครับใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ รอยยุบรอยย่น เนื้อหา นี่ครับเนื้อเขานะครับธรรมชาติมากครับนี่ โคแบบเด้งๆเลยนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่ครับเม็ด บัวสวย นี่ครับด้านหลังนะครับ เม็ดแร่เม็ดโอ้สุดๆนี่ฮะใต้ฐาน รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่คือพระคงครับสามร้อยบาทครับพระคง พระคงลำพูนนะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็น พระปิดตาครับมีอยู่สององค์นะครับนี่ฮะพระปิดตาสององค์ อันนี้ไม่ทราบที่ครับนี่ฮะเอามาแบ่งปันพี่ๆครับ พี่ๆได้ทราบที่นะครับนี่ฮะ จัดไปครับอันนี้พระปิดตานะครับนี่ฮะ รายการที่ยี่สิบสองครับคู่นี้เอาสี่ร้อยบาทครับนี่ฮะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ เนี่ยแปลกๆอย่างนี้ครับน่าค้นหานะครับนี่ฮะ คู่นี้รายการที่ยี่สิบสองครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ พระปิดตาสี่ร้อยบาท ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น นี่ฮะนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ดูดูเอานะครับผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยชำนาญครับผม นี่ฮะเดี๋ยวมีเส้นเสี้ยนตามองค์พระนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับนี่ตัวตัดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นาคปกหลวงปู่ทิมรายการยี่สิบสามเอาเอาสามร้อยบาทครับ นาคปก ปู่ทิมสามร้อยบาท ยี่สิบสี่ครับสมเด็จนี่ฮะไม่ทราบที่ครับ เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ พิมพ์อย่างนี้ครับ ดูแล้วชอบนะครับจัดไปนะครับนี่ฮะ โอ้เนื้อเก่าจริง นี่ฮะ นี่นะครับผม โอ้โห เอาสามร้อยครับสมเด็จรายการที่ยี่สิบสี่นะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับรายการที่ยี่สิบห้านี้ นี่ฮะ นี่ครับผม สวยเดิมๆครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับหลวงพ่อเงินนะครับ แบ่งปันเลยนะครับรายการที่ยี่สิบห้าเอาสามร้อยครับผมนี่ฮะสามร้อยบาทครับหลวงพ่อเงิน สามร้อยบาทครับต่อไปรายการที่ ยี่สิบหกครับอันนี้รูปหล่อไม่ทราบที่นะครับนี่ ก้นจะเป็นยันนูนขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่ฮะ องค์ล่ำๆนะครับนี่สวยงามครับเก่าคลาสสิก เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่นะนี่ฮะ โอ้หน้าตาสุดๆเลยครับนี่เนื้อหานะครับ นี่ครับ โอ้ เนื้อเก่าจริงครับนี่ฮะ ไม่ทราบที่ใต้ฐานจะเป็นอุอย่างเงี้ย เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับเอา รูปหล่อรายการยี่หกไม่ทราบที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดอ่า เอา อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ วันนะออกดำๆหน่อยนะครับนี่ฮะ แต่ความเก่าเขาโอ้โหสุดๆนี่ฮะ นี่ครับริ้วจีวงจีวร นี่ฮะ เนื้อวันนะโทนดำนี่นี่ครับเนื้อเกิน ธรรมชาติของการหล่อนะครับนี่ครับ ใต้ฐานนะครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับโทนออกดำๆหน่อยครับ ตามสภาพนะครับเอาเอาสามร้อยครับ ยี่สิบเจ็ดสามร้อยบาท ต่อไปยี่สิบแปดครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะ เก่าจริง นี่คือความเก่านะครับดูความเก่าของเขา นี่ฮะ ธรรมชาติความเก่าคาบน้ำหมากครับ คาบความเก่าคาบน้ำหมากเนี่ยเกรดเป็นปีเลยนะครับนี่ นี่ครับเนื้อเห็นไหมครับ ร่องรอยการปริ นี่ครับปริ แยะ รอยลาน นี่ครับ เป็นธรรมชาติครับพระองค์นี้ แล้วนี่ครับ ด้านหลังนะครับ โอ้สุดๆนี่ฮะ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับมวลสาร การครูดการฝน ขอบ นี่ฮะรอยปีแยะเห็นไหมครับนี่ครับ สมเด็จวัดเกศนะครับ นี่ครับรายการนี้นะครับนี่สวยงามเก่าจริง นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้รายการที่แปดครับเอานี้เอาเอาสี่ร้อยบาทนะครับขอที่สี่ร้อยบาทครับ รายการที่แปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะผมดูแล้วน่าจะเป็นเจดีย์หรือเปล่าครับ แต่เนื้อหาความเก่านี่โอ้โหสุดๆเลยครับนี่ฮะ สมเด็จ ดูนะครับ ความเป็นธรรมชาติครับขององค์พระนี่ความเก่าแห้ง หนึกนุ่มมวลสารนะครับนี่ฮะ ด้านข้างครับเห็นมวลสารแล้วเห็น อิฐ กำแพงดินกำแพงนะครับ นี่ครับ โอ้สุดๆครับ นี่ครับผม นี่ครับ รายการที่ ยี่สิบเก้าครับนี่เอาสมเด็จเอาเอานี้ เอาสามร้อยก็แล้วกันครับเอาแบ่งปันครับสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ สามสิบครับอันนี้เป็นสมเด็จผมดูแล้วน่าจะเป็น ฐานแซมครับนี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างเก่าเนื้อตุ๊บตับนะฮะ นี่นะครับพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะดูเนื้อนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าจริงครับเนี่ย แล้วร่องรอยธรรมชาติด้วยนะครับนี่ครับฐานเขาแบบเป็นธรรมชาติครับเนี่ยไม่แข็งกระด้างครับผิวตามสายลม นี่ฮะ โอ้สุดๆครับ นี่ฮะด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างก็จะเป็นร่องรอยธรรมชาติ นี่ครับ นี่ครับพระองค์นี้ จะเป็นพระที่ แก่ปูนนะครับ นี่ครับ นี่ธรรมชาติด้านหลังนะครับ โอ้สุดๆครับ อันนี้นะครับพระสมเด็จองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะ น่าค้นหานะครับขอรู้เพิ่มเติมได้เนี่ย สี่ร้อยบาทครับจัดไป รายการที่ สามสิบอันนี้เป็นเต่าครับเต่าโอ้โหเต่าเก่าจริง นี่ฮะเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ เต่าโบราณหล่อโบราณ เต่านะครับ นี่หล่อโบราณเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่า โอ้สุดๆการที่สามสิบเอ็ดนะครับเต่าโบราณ หลวงพ่อเงินเอา เอาสี่ร้อยครับสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สามสิบสองครับ นี่ครับพระสมเด็จเนื้อหาเก่า นี่ฮะ ดูนะครับอือหือ จีดจาดมากครับ นี่ครับ ดูนะครับตรงใบหน้านะครับ นี่ครับพระสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับโอ้ แบบโคตรคลาสสิกเลย นี่ดูเนื้อครับอือหือเนื้อเน่าเน่าครับ เนื้อเน่าเนี่ยต้องจัดแล้วนะครับเนี่ย อือหือ เนื้อเขาแบบธรรมชาติสวยงาม ร่องรอย นี่ฮะ โอ้สุดๆนี่ครับ รายการที่สามสิบสองครับ นี่ครับรายการที่สามสองเอาสี่ร้อยครับสามสิบสอง สี่ร้อยบาทอ่ะปิดกรอบเลยครับ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่สามสิบ สามครับผม นี่ฮะ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับสองสี่กว่า อันนี้เป็นศิวลีพิมพ์จิ๋วนะครับเป็นพระน่าใช้นะฮะนี่ เนื้อหาครับ นี่ฮะยันเอกลักษณ์ความเก่า นี่นะฮะ นี่ครับให้ลูกให้หลานใช้สวยงามครับ เอาสามร้อยบาทครับนี่ฮะศิวลี หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาจัดไปครับสามร้อยพระพิมพ์จิ๋วนะน่ารักมาก ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ครับอันนี้เป็นพระแก้วมรกตครับ เหรียญพระแก้วมรกตอันนี้เป็น อ่าที่ระลึกฉลอง วัดพระศรี รัตนศาสดารามในงาน หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้เหรียญเก่านะเนี่ย อันนี้เป็นกระไหล่ทองครับกระไหล่ทอง ดูนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณห่วงเชื่อมด้วยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ห่วงตรงนี้จะมีเชื่อมด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณครับน่าจะเป็นข้างเลื่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นนะครับเหรียญเก่าเหรียญโบราณนี้ เพราะว่าเราเกิดกันไม่ทันครับ นี่ฮะ นี่ครับ ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับเป็นเหรียญที่เก่าจริงๆและสวยจริงๆครับ นี่ฮะเหรียญไม่ได้ใช้เลยนะครับด้านหลังนะครับ นี่ฮะห่วงเชื่อมอย่างสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับนี่ฮะ ธรรมชาติตัวหนังสือนูนๆนี่ฮะคมๆ เป็นตุ่มเลยนะครับนี่ฮะ โอ้ สุดๆครับเหรียญนี้เอา เหรียญนี้ครับ เอาเป็นว่าเปิดแบ่งปันนี้ครับเอา เอาหกร้อยบาทครับเอาเหรียญเนี้ยนี่ฮะ เหรียญบางครับไม่ใช่เหรียญหนานะครับนี่ฮะเป็นน่าจะเป็นข้างเลื่อยครับผมก็ไม่แน่ใจ รายการสามสี่ครับหกร้อยบาทลองดูนะครับพี่ๆอันใดดูแล้วชอบขอรูปเพิ่มเติมมาครับ โทรทักถามกันได้นะครับ สอบถามกัน รายการที่สามสิบห้ารายการสุดท้ายครับ นี่ฮะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่เขาเลี่ยมมาอย่างดีนะครับ เลี่ยมมาให้อย่างดีเลยครับนี่ฮะเลี่ยมใช้เลยนะครับ นี่เลี่ยมจับขอบเลยอะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมอย่างนี้ครับนี่ ตรงว่าองค์นี้ไม่ธรรมดาครับจีดจามากดูเขาเลี่ยมนะเลี่ยมจับขอบให้อย่างเดียว แล้วเนื้อครับเนื้อ พระ ตามกาลเวลาพระต้องใช้มามีการสึกกร่อนเป็นธรรมชาติ นี่ฮะโอ้โหดูเนื้อธรรมชาติมาก นี่ริ้วจีวรคมๆแทงเข้าไปตามซอกนี่ฮะ นี่ครับ ถ้าดูด้านหลังนะครับอือหือ นี่ครับ นี่คือใต้ฐานองค์พระนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยร่องรอยการแต่งตัดแต่งตัดช่อตัดตะไบนะครับ นี่ฮะรายการสามสิบห้าครับรายการสุดท้ายเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ สวยเดิมๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ อันนี้นะครับขอราคาครับผม ขออนุญาตเปิดที่หกร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมมานะครับนี่เขาเลี่ยมมาให้เลยพร้อมจับขอบมาให้กันน้ำมาให้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับขออนุญาตเปิดที่หกร้อยบาทหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ รายการสามสิบห้ารายการสุดท้ายครับก็ประมาณนี้ครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบภาพไหนครับก็อย่าลืมโทรมาสอบถาม ขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาปิดก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ก็มีบริการปลายทางครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับรายการวันนี้ก็สวัสดีครับ